บ นี่ทานข้าวอะไรครับคุณจอมครับ
วันนี้ทานข้าวกับต้มยำกุ้งนะ
ต้มยำกุ้งเลยเหรอ
ใช่ ต้มยำกุ้งด้วยแหละวันนี้
ไหนดูดิ โหนี่บรรยากาศริมคลองที่เดิม วันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับอากาศเย็นไหมจอมวันนี้
เย็นมากวันนี้น้ำหนาวมากเลย
อาบน้ำยังเนี่ยตอนเช้าเนี่ย
โอ้ย
อาบน้ำยังสารภาพมาก่อน ฮะ
ไม่ได้อาบ
ไม่ได้
มันหนาวอ่ะมันหนาวมากเลยอ่ะ
ล้างหน้าอย่างเดียวใช่ไหมอ่าโอเค
ใช่
แล้ววันนี้มีเมนูอะไรครับผม
วันนี้ เมนูต้มยำกุ้ง
โอ้โหกุ้ง
กุ้งแบบตัว
นี่กุ้งตัวขนาดนี้เลยเหรอ
บักเอกเลยอ่ะ นี่
ใครทำเนี่ย
คุณพ่อ
คุณพ่อ คุณพ่อทำเหรอ
ใช่
แล้วตอนที่คุณพ่อทำได้ทำกับคุณพ่อป่ะ
ไม่เพราะตื่นสายตอนนั้นนอน
ทำอะไรอยู่ตอนนั้นน่ะ โอเคเอา ชิมชิมก่อนชิมชิมน้ำซุปก่อน โอ้มันจะรู้รสชาติไหมเนี่ยตักแค่นั้นน่ะ
อร่อย
นี่อีกหน่อยนึงดิลองลองลอง
อืมอร่อยอร่อยอร่อย อร่อย อร่อย
อร่อยจริงนะ
อืม อร่อยมาก
ไม่หลอกกันนะ
ไม่หลอก
ลองลองลองตักเลยตักให้ตักให้
อืม
เออตักให้ดูดิว่ามันเป็นยังไงกุ้งเป็นยังไง
นี่
ดูให้น่ากินป่ะ
นี่
คนคนหน่อยดิช้อนคนหน่อย
เอากระดาษทิชชู่มาเช็ดปาก
เออนั่นแหละ ต้มยำกุ้งครับผม ต้มยำกุ้งเจ้าเก่านะฮะเจ้าไหน
เจ้านี้
เอากินกินข้าวลองกินข้าวดู ป๊าบเขาให้ ไปกันมั้งครับ คุณจอมครับ
อร่อย อร่อยมาก
สุดๆเลยเหรอ
อืม
อ้าวงั้นกินเลยยาวไปรบกวนเวลาละ เราจะมายกยอกันครับผม เออ ยกยอยกยอหาปลาก่อนนะครับ ยากครับ นี่ครับจะไปยกยอกันครับผม บรรยากาศเช้านี้ดีมากเลยครับ ลมเย็นสบาย เย้สวัสดีครับ